ชั่วๆทั้งหลายจะรวมตัวกัน ตอนนี้นะคะ เห็นว่าอันจะรวมตัวกัน วันที่ฉลองปู่อีกนะคะ คนชั่วทั่วไปมันจะรวมตัวกัน โห หลายคนก็ตกเป็นเครื่องมือนะ โคตรชั่ว กำลังหาพรรคหาพวก สัมภเวสีทั้งหลาย ค่ะ มันอิจฉา มันใจดำเกินมนุษย์ใช่จ้ะ โอ้โห แมงชั่วๆทั้งหลายมารวมตัวกัน <laughs> จะสร้างปู่องค์ที่สองเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยหรือเปล่ามันจะหนาวนะคะ โอ้โห ชั่วได้ใจเนาะ คิดได้ยังไง มิน่า โอ้โห เขาทำทุกวิถีทางที่จะทำร้าย อะไรนักหนากับพ่อพระเอกแม่นางเอก เรามาแข่งกันทำดีดีไหม พวกชั่วๆทั้งหลาย พวกมารทั้งหลาย อยากแข่งพ่อพระเอกก็แข่งทำความดีเหมือนพ่อพระเอกได้ไง จะทำได้เหมือนพ่อพระเอกไหม พ่อพระเอกเขาเอาหัวใจลงทำทุกอย่าง ทั้งงาน ทั้งหลายทั้งปวง พ่อพระเอก แม่นางเอกค่ะ คนจริงใจ พวกมันชั่วค่ะ ทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะ ค่ะใช่ค่ะ อิจฉาใช่ เหมือนกับไอ้โป้งเหน่งดาวอังคาร หรือว่าไอ้หัวไม่มีแสงนะคะ ไอ้หัวหลอดไฟหรือไอ้หัวปลาไหลนะคะ มิน่า มันอาศัยจะกินนานมันถึงไม่แนะนำอะไรพ่อพระเอกสักอย่าง เรื่องดาวอังคารนะคะ วันนี้ศักดิ์ศรีก็ยอมขาย หมดศักดิ์ศรีแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว คนที่นับถือเขาไม่นับถือเขาเห็นธาตุแท้แล้วนะจ๊ะ หมดจริงๆ หมดจริงๆ ก็เหมือนนะคะ สมณะเหมือนกัน รู้สึกว่าอีดากดำหรือว่าไออีดากดำมันมีอานุภาพจริงๆนะ FC มันสามารถแม้แต่ในผ้าเหลืองก็สามารถจะทำให้ผ้าเหลืองหลุดได้ สาธุนะคะ อย่าบาปอย่ากรรมนะคะ สิ่งที่เห็นนะคะ ไม่ได้พูดถึงใครนะคะ อีดากดำนี่มันเก่งจริงๆ แม้แต่นะ แม้แต่คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนพระคนเจ้าแล้วเป็นคนใจบุญสุนทาน ก็ยังหมดกับอีดากดำนะคะ ไปกินแดกของเน่าของเหม็น ก็เลยแปรสภาพจากคนมีศีลมีธรรม ตอนนี้นะคะ ทำอะไรก็ผิดแล้วนะ เมื่อวานแอดเห็นนะ แอดเห็นอันการมีรำถวาย ตอนนี้กฎหมู่บ้านมีแล้ว เห็นไหมความชั่ว วันนั้นเห็นจำลอง ช่องจำลองไปถ่ายมันนะ เห็นอีลูยานนะ บอกว่า เดี๋ยวจะเอาขาแม่รองรำด้วยว่าซัดเด้อจ้ะ อีหอยานนะ อีลูยาน อียาน อียานยานนั่นนะจ๊ะ โอ้โห เสร็จทีนี้เขามีการอันนี้แล้ว มันอิจฉาใช่นะคะ ทำดีค่ะ ค่ะ อิจฉาเท่าไหร่ค่ะ ก็ยิ่งได้ดีใช่ค่ะ คุณดาว อาจารย์ดาว สวัสดีเจ้านะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะเต็มที่เด้อ น้องหอมยังยุ่งมากมายเลย ยังไม่ได้ซ้อมเพลงพี่ น้องจะแกะเพลงอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องจะแกะเพลง เดี๋ยวน้องจะซ้อมพี่ น้องจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังน้องแน่ แล้วน้องอยากได้เพลงอีกเพลงหนึ่งก็สไตล์ของ ค่ะ คือเพลงอันนี้นะคะเนาะ อยากเป็นป้าแตนนะคะ น้องชอบมากเพลงนั้น